วัฒน์ อิทธิพลภูลทรัพย์เอ้ายิงลูกนี้
ยินดีต้อนรับละสู่เมืองทองทีวีนะฮะไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่
ไม่ค่อย
สวัสดีทักทายกองเชียร์หน่อยฮะ
สวัสดีครับกองเชียร์อุลตร้าเมืองทองทุกท่าน
ครับ 2-3 เกมหลังที่ผ่านมาเนี่ยมีโอกาสได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอรู้สึกว่าดูสดชื่นขึ้นนะ
ก็ มันก็เหมือนได้ขยับมากขึ้นครับผมได้ขยับมากขึ้น
อืม ฮะทั้งที่จริงการแข่งขันในทีมกับตองเนี่ยค่อนข้างสูงเนาะ
ก็แข่งขันกันมาตลอดครับคือแบบผมกับน้องนี่คือจะแข่งขันกันมาตลอดแต่แบบไม่ได้ว่าแข่งแย่งชิงดีไม่ได้อิจฉากันคือแบบเราสู้กันด้วยแบบว่า
อืม อืม เออๆ ใช่จะเห็นบางครั้งก็นั่งโต๊ะเดียวกันไปด้วยกัน
ก็มีคือแบบมัน
<chuckles>
กินข้าวพอนอกสนามอะไรเงี้ยคือเราอยู่ด้วยกันรวมกันแต่พอในสนามเราแข่งกันแข่งขันกันแต่ไม่ได้อิจฉาหรือว่าไม่ได้แบบ
อืม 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 ครับ
อิจฉาแบบแข่งแย่งชิงดีอะไรกันมันเป็นเหมือนเกมมากกว่าเกมมากกว่า
หลายๆคนก็บอกว่าผู้รักษาประตูดีๆเนี่ยถ้าไม่ได้ลงเล่นฮะอาการเซฟหรือ อะไรมันจะขาดหายไปแต่เราจะเห็นว่าละแบบกลับมาเนี่ยยังเป็นละคนเดิมเลยอะ
ก็คือแบบเหมือนก่อนแมตช์2แมตช์ก่อนก็คือได้ลงเล่น
อืม
แมตช์ เสมอกับ
เทโล
บีเทโลก็คือแบบแมตช์นั้นก็คือยังแบบขาดเกินๆนิดนึงแต่แบบพอไปได้ขยับแมตช์2แมตช์ติด3แมตช์ติดมันก็เลยแบบค่อยๆเหมือนรอยเดิมมันก็ค่อยลงรอยขึ้นมากขึ้น
อา อืม อือฮึเป็นเพราะว่าการซ้อมหนักของมิลานด้วยเปล่า
ไม่ครับคือมัน
อืม
ไม่เกี่ยวคือแบบมันจะเกี่ยวกับแบบห่างสนามไปนานมากกว่าพอมาลงเล่นปุ๊บมันก็จะขาดจังหวะอะไรนิดๆหน่อยๆ
อืม อืม อืมครับ
ประมาณนั้น
หลายคนกองเชียร์บอกว่าอ้าวพี่ละบินได้
วันนั้นไป
<chuckles> อา
แข่งกับตำรวจที่ชัยนาท
ครับ
ได้ยินมาไกลๆเลย
<chuckles> ว่า
ไม่ใช่กวินก็บินได้เว้ยแล้วไม่ยังไม่เท่าไหร่
อะฮะ
วีระนกแอร์มันคิดได้ไงวะ
โอ้โฮ
เอาจริงๆคือแบบเขาแซวผมก็คิดในใจ
วีระนกแอร์ อา
กองเชียร์ก็คิดได้แล้วก็ขำผมก็ขำแบบมันเลยวีระนกแอร์
<chuckles>
ก็บินได้เหมือนกันนกแอร์อะไรเงี้ย
เข้ามาดูทากาโมงลูกนี้วีระเกิดพุทธาครับ เอาไปแล้วครับ วีระเกิดพุทธา ยิงด้วยซ้ายปัดออกได้ครับวีระเกิดพุทธา
เออ
หัวเราะก็
เป็นเพราะอะไรครับเป็นเพราะน้ำหนักลดลงหรือเป็นเพราะซ้อมที่หนักขึ้น
ครับ ก็น้ำหนักก็ลดลงบ้างครับก็ขึ้นขึ้นลงลงเหมือนกันน้ำหนักตอนนี้
อืม อืม
ก็ซ้อมก็หนักเกือบทุกวันครับผม
อา ได้ข่าวจากวงในครับมีเทคนิคของการลดด้วยเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเกิดละลดน้ำหนักได้เนี่ยคุณรวิ
ฮะ
มี Pocket Money ให้ต่างหาก
ก็จะมีเหมือนโบนัสต่างหากอะไรประมาณนี้
<laughs> จริงๆก็ไม่อ้วนนะ
ก็ แกก็
เออ
อ้วนผมว่าอ้วนอยู่ตอนนี้ยังอ้วนยังอ้วนอยู่
อ๋ออ้วนเหรอ อา
ถ้าลดอีกสักประมาณ2 ถึง 3 กิโลก็แบบน่าจะ firm อะไรกว่านี้
คุณรวิเขาก็เลยเป็นห่วงใช่ไหมครับ
ก็เลย
เขาให้ลดใช่ไหมครับ
ครับเขาให้ลด
ได้เงินจากคุณรวิมาเท่าไร
โอ้ก็
ณตอนนี้
ได้มาเยอะแล้วนะ ได้มาเยอะแล้วเฉพาะน้ำหนักนี่นับไม่ถ้วนเลย
<laughs>
<laughs> แต่ก็
จริงๆก็ จริงๆก็คือถ้าลดไปเรื่อยๆเนี่ยอาจจะเป็นหลายหมื่นเลย
ครับผมโอ้เยอะแล้วตอนนี้
แต่เราก็บางทีเราก็ซ้อมหนักก็ต้องกินเข้าไปด้วย
ก็กินครับก็กิน
เออ
เยอะผมเป็นคนกินเยอะกินเยอะแต่ก็แบบ
อืม
กับถ่ายหรือไอแบบ ไอเหงื่อหรือว่าอะไรเงี้ยก็ออกเยอะเหงื่อเวลาซ้อมก็ออกเยอะ
อืม อือฮึ
ครับ
ซึ่งสุดสัปดาห์นี้เราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะได้ลงเล่นอีกหรือเปล่าเนาะมันต้องอยู่ที่โค้ชอะเนาะ
ครับ ใช่ครับใช่
แต่ว่าการที่ทำผลงานดีมาอย่างต่อเนื่องนี่คิดว่าโค้ชก็คงจะยังให้โอกาส
ก็คือถ้าได้ลงเล่นก็เต็มที่เหมือนอยู่แล้วแต่คือถ้าไม่ได้ลงเล่นแล้วเราก็คือยอมรับการตัดสินใจเพราะว่า
อะฮะ อืม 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 อืม
เราให้เขาเป็นโค้ชคือใครจะลงเล่นอะไรยังไงก็ช่าง11
อืม อะฮะ เออ
12 14คนก็ช่างทีมชนะผม happy แค่นี้
อืม แล้วมิลาล่ะครับเป็นไงบ้างเขาดูเหมือนเขารักศิษย์เขาสองคนนี้เท่ากันเลยนะ
รักเท่ากันครับ
เออ
คือเวลาดุด่าก็ดุด่าเท่ากันเวลาโผปอบป้อง
เออ เออ
จะเท่ากันหมดคือเหมือนเป็นพ่อคนหนึ่งเลย
เออ เออแล้วดูเขาเว่อร์ๆนะเวลาลูก
เป็นพ่อเลย
super save ได้เนี่ยเขาจะเวอร์กับทุกคนมาก
คือเหมือนแบบว่าแบบ
<chuckles> ตรงซุ้ม
เขา ผมว่าเขาจริงจังนะเป็นคนที่จริงจังมาก
เออ เออ
เราไม่รู้เหมือนกันว่าแบบ แต่ก่อนเขาเล่นแล้วเป็นไงแบบเวลาแบบ
อืม
ผมรับได้ตองเซฟได้เขาจะแบบเย้แบบดีใจแบบ
อืม เออ
ว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเขาจะ acting แบบแต่เขาจริงจังผมดูแล้วเขาเป็นคนจริงจัง
เออ เออแต่บางทีเรื่องตัดสินไม่ถูกเนี่ยเขาก็แรงนะ <laughs>
มีก็มีเขาจะโวยอะไรของเขาประมาณนั้นสไตล์เขา
อะ
ครับผม
ฮะได้ข่าวว่าเร็วๆนี้จะแต่งงานแล้วด้วย
ครับผมจะแต่งงานประมาณ
อะฮะถึงวัยแล้ว
ถึงวัยแล้วครับอายุก็เยอะแล้ว
เออ อะฮะตัดสินใจแล้วด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม
คนนี้ก็ใช่แล้ว
ใช่โอ้คงใช่แล้วแหละ
อา
นานละ
ฮะเราจะรีบมีครอบครัวมีลูกเลยไหมครับ
<laughs> ครับผม ก็คงถ้าแต่งก็มีเลยครับคงต้องมีเลย
อืมเพราะสังเกตนะครับหลังเกมจะเห็นลามาเล่นกับน้องวอร์มตลอดเลยทำไมอะ
ครับ ผม
อยากมี <chuckles>
ไม่คือแบบไม่ใช่นางงามหรือไม่ใช่แบบอะไรนะคือแบบผมรักจริงๆผมชอบเล่นกับเด็กแบบเนี้ยขวบครึ่ง2
เออ รักเด็กอืม
ขวบ3 ขวบเลยผมชอบเล่น
เออ เออ
เวลาแบบจับนู่นจับนี่แล้วแบบนิ่มๆเนี่ยแบบ
เออ
ตัวเขานิ่มๆนี่
แต่เดี๋ยวมีของตัวเองก็จะได้เล่นนะ
ครับผม
อะฮะฝากอะไรถึงกองเชียร์เมืองทองเราตอนนี้ครับมีคนแบบว่าชื่นชมและเป็นแฟนคลับพี่ละเพิ่มมากขึ้นเยอะเลย
อ๋อ
เออ
ก็ขอบคุณครับ
อืม
แฟนคลับเมืองทองแล้วก็อุลตร้าเมืองทองทุกท่าน ก็คือวันเสาร์นี้ก็ขอเชิญชวนแล้วกัน
ครับ
แมตช์ขอนแก่นเราต้องออกไปเยือนขอนแก่น
อา
วันเสาร์ก็ ถ้าตามไปเชียร์ได้ก็พยายามตามกันไปเยอะๆครับก็จะได้แบบคึกคักนักบอลก็จะได้แบบมีแบบว่าแบบตั้งใจเล่นแล้วเกมมันจะได้สนุกครับผม
อืม ครับ ฝากพี่ละนกแอร์ไว้ด้วย
ครับนกแอร์ครับโอ้โหคิดได้ไงขอบคุณมากครับ
<laughs> โอเคขอบคุณครับละ